เวรกรรมที่กระทำต่อกัน มีโยมผู้ชายคนหนึ่งเล่าให้อาตมาฟังว่า ภรรยาอยู่ด้วยกัน มีลูกกัน 3-4 คน แต่สุดท้ายก็ไปมีผู้ชายอื่น ผู้เป็นสามีก็ตัดใจจากภรรยาได้ ก็เป็นเรื่องที่ดี สามีภรรยาเป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากเป็นศัตรูกัน ถ้าหากเป็นเวรกรรมมันก็สามารถจะฆ่ากัน สามีสามารถฆ่าภรรยาได้ ภรรยาก็สามารถฆ่าสามีได้ สรุปว่าภรรยาเหมือนงูเห่า พระพุทธเจ้าสอน แต่งูเห่าตัวนี้จะกัดเราไหม ถ้าเรามีกรรมฐานนั้นเราจะรู้ได้เลย ว่าเราสร้างกรรมกันมาไหม ถ้าไม่ได้สร้างกรรมต่อกันมา ก็ไม่สามารถที่จะฆ่ากันได้ บางคนนี่อาตมาเคยบอกหลายครั้งแล้วว่า อย่าไปเชื่อพระหมอดูให้เชื่อกฎแห่งกรรม มีฟ้าเหนือฟ้า มีกฎแห่งกรรม จากกันไป10 ปี เขาไปมีผัว ส่วนผู้ชายก็ไปมีภรรยา ต่างคนต่างอยู่กัน เราก็บอกเออ ตามใจนะ แต่เดี๋ยวต้องอยู่ด้วยกัน บอกแล้วว่าอย่าไปฟ้องหย่ากัน แต่ก็ไม่เชื่อ แล้วในที่สุดก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน และก็มานั่งกรรมฐานเป็นประจำ ต่างคนต่างมีอย่าลืมว่าต้องมีอิสระเสรีนะ และเดี๋ยวนี้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ทำไมไปอยู่กับคนนั้นมันเป็นอย่างนั้น อยู่กับคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เวรกรรมตามสนองมัน ทุกชีวิตต่างมีกรรมเวียนว่ายในวัฏสงสาร อย่าลืมว่าชายจริงหญิงแท้ คนแก่น่าบูชานั้นมีอยู่คู่เดียว มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น และพระเวสสันดรกับนางมัทรี นอกจากนั้นไม่ได้เพราะต่างคนต่างมีเวรมีกรรม ต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร หาดิ้นหลุดไปไม่ได้ ความรักความพอใจมันอยู่ที่เหตุผลและกฎแห่งกรรม จากการกระทำของตน อาตมาบอกแล้วว่า โยมไปมีสามีถูกเขาหลอกไป สามีไปมีภรรยาแค่ชั่วคราว พอหมดเวรหมดกรรมแล้วก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน สุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้ก็กลับมาอยู่ด้วยกัน เราบอกแล้วเขาไม่เชื่อ เป็นเพราะเวรกรรมของเขาเองมันไม่ใช่อย่างอื่นหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่ากันว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี ไม่ได้ เพราะการกระทำของเขา คนนั้นไม่ดี ฉันไม่อยู่ด้วยแล้ว ไม่ใช่ ใครหนอจะทำอย่างนั้น ต้องการดีด้วยกันทุกคน แต่ทีนี้เวรกรรมตามสนอง ก็ต้องใช้กรรมเก่า ต้องทำดีใช้หนี้กรรมเก่าให้ได้ แต่ต้องไม่สร้างกรรมใหม่ต่อไป อย่างนี้ใช้ได้ บางคนแยกกันไป แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน ที่เราก็มีเอาข้าวสารมาให้ทีละ50กระสอบ เราก็ไม่เคยถาม แต่เรารู้แล้วว่า20กว่าปีแยกกันไปอยู่ ภรรยาไปมีผัว สามีไปมีเมีย เราก็คิดว่าเวรกรรมหนอช่วยไม่ได้ เมื่อเขาหมดเวรหมดกรรมก็กลับมาเอง บางคนดื่มเหล้าไม่ต้องไปเทศน์ไม่ต้องไปเทศสอนเลย เดี๋ยวหมดเวรหมดกรรมเขาก็เลิกเอง คล้ายๆกับว่าเขารู้นะ เดี๋ยวนี้เป็นมหาปรริญญาด้วย ดื่มเหล้าวันละตั้งหลายขวด เมียพูดไม่ดีตบ เราก็บอกกับภรรยาเขาไม่เป็นไร มานั่งกรรมฐานแผ่เมตตาไป หนักเข้าเวรกรรมหมดไปเอง เขาจะเลิกเอง ไม่ต้องไปแผ่เมตตาให้เลิกเหล้า ไม่เลิก คอยดูสิ หมดเวรหมดกรรมจะเลิกได้ พอถึงเวลาเลิกเลย เลิกแล้วก็เข้าวัดทันที ไม่มีใครชวนด้วย ฉะนั้นเวรกรรมตามสนอง เมื่อหมดเวรหมดกรรมก็แค่นั้น เลิกดื่มสุรามาเข้าวัดต่อไปนี่ชัดเจนนะ ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานขอให้ทำกันจริงๆสักหน่อย เดินจงกรมเดินดูเท้า บางแห่งให้ดูพื้นไม่ได้ ต้องดูที่เท้า ให้สติกับจิตอยู่ด้วยกันให้ได้ สอนไม่เหมือนกันสักสำนัก ยืนหนอ5ครั้ง เหมือนอย่างกับผู้ชายที่บวชนี่ ก่อนห่มผ้าพระอุปัชฌาย์จะให้กรรมฐาน ว่าเกสา โลมา นาขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นาขา โลมา เกสา เบื้องต่ำปลายผมลงไป เบื้องบนปลายเท้าขึ้นมา ยืนหนอ5ครั้ง ยืนทบทวนตั้งแต่ศีรษะลงปลายเท้า ปลายเท้าขึ้นศีรษะ5ครั้ง ถ้าทำได้ดีแล้วจะรู้เลย พอเห็นคนปั๊บจะรู้นิสัยเป็นยังไง แต่ทำได้แล้วก็ได้หมดไม่มีอื่นใด ขอฝากญาติโยมเอาไว้ด้วย การเดินจงกรมและแผ่เมตตา เราทำแล้วก็แผ่เมตตาให้ลูก ให้ครอบครัว เพราะเราคนมีเวรมีกรรมด้วยกันทั้งนั้น บางทีถึงเวลาแล้วแตกแยกกันไป บ้านแตกสาแหลกขาดตามเวรกรรม หมดเวรกรรมก็ต้องกลับมา อันนี้อาตมาไม่ได้ว่าใคร จะไปว่าคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี พูดไปอย่างนั้นเองไม่ว่ากัน บางคนเขามาเล่าให้อาตมาฟัง ขอให้อาตมาช่วยตำหนิเขาหน่อย อาตมาก็ไม่ตำหนิ ทำไมหรือ เวรกรรมของคนไม่เหมือนกัน ทำมาไม่เหมือนกัน อย่าไปว่ากัน อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน ไม่สู้ ไม่หนี สร้างความดีเข้าไว้ ใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง สร้างความดีเข้าไว้ให้ได้ เท่านี้ก็หมดเรื่อง หนักเข้าเวรกรรมก็หมดไปเอง อย่างอาตมาอธิษฐานจิตบอกเจ้ากรรมนายเวร ถ้าข้าพเจ้าฟื้นคืนมาจะใช้หนี้เวรกรรมให้หมดไป ชาติหน้าต่อไปข้าพเจ้าจะไม่ขอมาเกิด ถ้าใช้หนี้มนุษย์หมดแล้ว ขอให้อาตมาตายไปเลย กลับฟื้นคืนมาได้ นี่ 22 ปีแล้ว หมดอายุไป 22 ปี ที่อาตมาคอหักนี่นะถูกรถชน เป็นกรรมที่เราหักคอนกมัน โยมท่องกรรมฐานจะรู้กฎแห่งกรรมของตัวเอง ว่าเราทำกรรมอะไรไว้บ้าง จะบอกได้ชัดเจน จะได้ใช้ให้หมดไป อาตมานี่รับกรรมต่างๆและใช้แล้ว อย่าให้เอากับข้าวไปถวายพระ แต่กลับเอาไปกินซะเองก็ป่วยปากเท่ารูเข็ม ตอนที่เข้าเฝือกคอหัก น้ำต้องดื่มทีละหยดทีละหยาดเท่านั้นเอง ก็ไม่มีโอกาสที่จะทำได้ ไม่ต้องไปใช้ชาติหน้า ชาตินี้เห็นชัดทันตา อย่างสามีภรรยาคู่เวรคู่กรรม ไม่ใช่คู่ทุกข์คู่ยากกันเท่าไหร่ ถ้าหากสร้างความดีร่วมกันก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากด้วยกัน ถ้าหากว่าไม่สร้างความดีจะเป็นคู่เวรคู่กรรม ทะเลาะกันจนกระทั่งตายนะ ทะเลาะกันจนแก่และจนกระทั่งตาย ให้กรวดน้ำร่วมกันยังไม่เอาเลย เป็นอย่างนี้แหละเนาะ คู่เวรคู่กรรม ก็จะต้องทะเลาะกันจนกระทั่งตาย คู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากด้วยกันจะไม่มีอะไรเลย จะตายจากกันไปด้วยความดี บางคนนั้นเขาจากกันไปด้วยความชั่วช้าสามาน ไม่มีอะไรที่จะดีได้เลย อันนี้เป็นกฎแห่งกรรมไม่ต้องไปว่ากันนะ ในกรณีที่ว่าคนนั้นมีชู้ คนนี้มีชู้ อาตมาเองไม่เคยว่าใคร แม้กระทั่งที่เรารู้อยู่แล้ว ว่าคนนั้นเป็นชู้กับคนนี้ อันนี้เป็นกรรมของเขา มีฟ้าเหนือฟ้า มีกฎแห่งกรรม คงจะไม่มีอีกแล้ว เชื่ออาตมาเถอะ ถ้าเราไม่สร้างเวรสร้างกรรมมา ทำยังไงก็ไม่หมด เช่น เราไม่เคยฆ่าใครก็ไม่ต้องกลัว เขาก็ไม่ฆ่าเรานะ ถ้าเราไม่ฆ่าเขา เขาก็ไม่ฆ่าเราแน่นอน ขอฝากญาติโยมไว้ในโอกาสนี้ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมด้วยการถือศีลห้า ขอฝากญาติโยมทั้งหลาย อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย บอกลูกบอกหลานอย่าฆ่าสัตว์ ถ้าเรานั่งกรรมฐานแล้วนะ ปาณาติบาต ถ้าเราทำกรรมฐานจริงๆแล้ว มันจะไม่ฆ่าสัตว์ มันจะมีเมตตาสัตว์ จะรักชีวิตของเขาเหมือนชีวิตของเรา อทินนาทานก็ไม่อยากจะได้เงินได้ทองของใคร กาเมสุมิจฉาจารา เราจะไม่สนใจเรื่องนั้น หลอกลวงโลกหวังเอาลาภ เราจะไม่อยากได้ของใคร จะไม่โกหกใครอีกต่อไปมันเป็นบาป เราจะสันโดษมักน้อย ดื่มสุรายาเมาเราจะเลิก เพราะอะไร ทำให้เป็นโรคประสาทนี่ชัดเจนมากในกฎแห่งกรรมนี้ อาตมาประสบมาทั้งหมดแล้วเลิกเลย ถ้าหากใครยังฝ่าฝืนศีลธรรมก็น่าเสียดายนะ ไม่น่าทำนะ มีชีวิตอยู่ด้วยความรักความเมตตาต่อกัน เราเมตตาต่อกันดีกว่าที่เราจะมีความอิจฉาริษยากัน ถ้าเราผูกใจเจ็บต่อกันมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา คือ 1 มันจะเป็นสาเหตุทำให้แตกแยกความสามัคคี 2 เป็นอุปสรรคในการประสานงานที่ดี 3. ขาดขวัญและกำลังใจต่อผู้ปฏิบัติงาน 4. สร้างศัตรูให้กับตัวเอง และ 5. ไม่มีความจริงใจกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ควรจะผูกใจเจ็บ ไม่ควรจะอิจฉาริษยาใคร เป็นหลักดังที่กล่าวมานี้ ใครจะร้ายกับเราก็ช่างเขานะ เขาร้ายมาอย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีมาเอาความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหลเอาความจริงไปสนทนา เท่านี้พอแล้ว ขออนุโมทนาสาธุการแก่ญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ด้วย และจะได้เจริญกรรมฐานกันต่อไปตามสมควรแก่อัตภาพ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลาย โปรดประทานพรให้ญาติโยม เราได้มาบำเพ็ญกุศลกันในวันขึ้นปีใหม่ ในกุศลบุญราศี ในเวลายามนี้เวลาดี ตั้งใจสร้างความดีเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่มีการทะเลาะวิวาทกันอีกต่อไปแล้ว ขอให้บุญกุศลดลบันดาลสมปรารถนาดังที่กล่าวแล้ว ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งหลาย โปรดประทานพรให้ญาติโยมทุกท่าน จงเจริญด้วยหน้าที่การงาน และเจริญด้วยคุณธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ และจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยกันทุกรูปทุกนาม ณ โอกาสบัดนี้เทอญ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ